สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับ วันนี้เจอกันในวันหยุดนะเพื่อนนะ วันนี้วันเสาร์นะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ กรกฎาคมปี หกหก นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตกันนิดหนึ่งนะเพื่อนครับ รถหายไปเยอะเลยเพื่อน แล้วก็เข้ามาทดแทนกันค่อนข้างเยอะนะ ส่วนซุ้มสี่ประตูเห็นไหมซ้ายมือยาวๆ ตอนนี้มีติดจองไปประมาณ ยี่สิบ กว่าคันนะครับ วันนี้ก็ ยินดีด้วยกับบริษัทที่ซื้อต่อนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในบริษัทนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคันอื่นนะเพื่อน อย่างเช่นเจ้าตัว Prerunner สี่ประตูออโต้นะครับ ยังมีเหลืออยู่นะ น่าจะ หก คันนะเพื่อน ตอนนี้ใครหาอยู่ก็ เช่นเคยครับ โทรมาเลย ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ในคลิปนี้ได้เลย ส่วนเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด อี ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะเพื่อนนะ วันนี้มีบริษัทมาจากนู่นเลยครับ พิษณุโลกซื้อไป ห้า คันนะครับ ก็ ยินดีด้วยครับ มาจากนู่นเลยนะครับ ก็ตามนั้นเลยครับ เพราะว่าของดีใครก็อยากได้เนาะเพื่อนเนาะ ก็ ลองเข้ามาชมมาดูก่อนได้ หรือว่าอย่างที่ตัวอย่างเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ไม่มีเวลามาชมก็ ฝากผมดูให้ได้นะ อย่าง Honda City สองคันนี้มาใหม่นะเพื่อนนะ มาใหม่นะ ตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปดูราคากันนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะ เดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้นะครับ ในส่วนของ ที โอ ที นะครับ ราคา สามแสน ต้นๆ ก็ยังมีให้อยู่นะ ปี สิบหก เนาะ ก็ไล่ไปเลย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะ เพื่อนก็ราคาก็ ทักมา เพราะมันไปขายตามปีและเลขไมล์นั่นเพื่อนนะ นี่คืออัปเดตวันนี้นะเพื่อนนะ รถค่อนข้างหายไป ล็อตหนึ่งเลย ก็ อย่าง Z Edition นี่ก็ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะเพื่อนนะ ปี สิบเก้า แล้วก็ส่วนเจ้าตอนเดียวนะ ตอนเดียวราคา ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เหลืออยู่ สอง คันนะเพื่อนนะ มีแครี่บอยแบบเนี้ย ใครสนใจก็ทักมานะ ยังมีให้อยู่นะครับ และในส่วนของ เจ้าตัว มิซูมิชิ เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ มิซูเช่าต่อฮะ ก็ ใครไม่ทันก็รอล็อตหน้าแล้วกันเนาะ เนี่ยฮะ ติดป้ายขาวๆไว้ฮะ ยาวไปเลย นู่นเลย ทั้งแถบเลยครับเพื่อน ตอนแรกดีใจว่าจะได้ขายแล้ว ว่าจะได้เอารถสวยๆให้เพื่อนๆ สรุปครับไม่ทันครับ ส่วน ท่านลูกค้าที่ ซื้อ นะครับ เมื่อสักสองวันที่แล้วเนี่ยก็ดีใจด้วยครับ ได้รถแล้ว ก็ซื้อสดไปเลย ก็มี คุณพี่นะครับ พี่สาวนะครับ มาจากนู่นเลย เกาะสมุยเลยสุราษฎร์ธานี มาซื้อไปซ่องกันเนาะก็ดีใจด้วยครับเดี๋ยวจัดส่งกันไป นั่ง รถสไลด์กันไปอ่ะสำหรับในการอัปเดตอันนี้นะเพื่อนนะอย่างเช่น คันนี้อยากอยากหาคู่จังเลยนะครับเพราะว่า เขามีอยู่คันเดียวเลยคือเป็นรุ่น G นั่นคือตัวเจ้าตัว Prerunner ตัวยกสูงนะสี่ประตูเกียร์ธรรมดาตัว G ตัวท็อปเพื่อนราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่ากิโล ใครสนใจทักมาครับเพื่อนสวยจริงคันนี้ผมบอกเลยหน้าหลังเดิมมาก โอเคใครสนใจทักมาครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์สำหรับการอัปเดตวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ